สวัสดีจ้าพี่น้องเพื่อนๆ สุขุทุกคนพบกันเหมือนเดิมกับ Wimol Chaya พี่น้องจ๋า เจ้าเห็นข่อยอยู่ติพี่น้อง เห็นข่อยอยู่ติ ถ้าเห็นแล้วก็ขอความกรุณาพี่น้องจ๋าเข้ามาเบิ่งมาฟังคือเก่าเด้อพี่น้อง อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อจ้าพี่น้องจ๋า การทำการทำงานเราก็ต้องเป็นหลักไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมนะจ๊ะพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าอย่าคิดอะไรมากมายเลยนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องขา อย่าถืออย่าสาดิฉันเด้อ ดิฉันก็เป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่น้อง มาเว้าจังซี่พี่น้องจ๋า ดิฉันทำไมพูดไทย <laughs> ทั้งไทยทั้งลาวว่าสิว่านะ บ่แม่นนะจ๊ะพี่น้องจ๋า บางทีคนไทยเพิ่นก็เว้า เพิ่นฟังเฮาบ่ออกก็มีพี่น้อง แต่ว่าก็ดิฉันก็พูดไทยไม่ค่อยคล่องดอกพี่น้องจ๋า <laughs> แต่ว่าก็อยากเว้า แม่นบ่จ๊ะ ดิฉันเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง ช่วยเขมรบ่ได้จ้ะ ลาวจ้ะพี่น้อง ลาวอ้อยต้อยเว้าเสียงแข็งพี่น้อง เว้าบ่มีหางเสียงนำเขาดอกค่ะ ดิฉันนั่น ดิฉันว่าเป็นคนพูดห้วนๆนะพี่น้อง จุดปุดไปโลดจ้ะพี่น้อง ก็อย่าถืออย่าสาอันดิฉันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง คนมักหาวมักม่วนมักเด้งอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> ตามนั้นนะจ๊ะ ก็เป็นกำลังใจให้หมู่คือเก่า ไปเบิ่งเพื่อนคือเก่า ถ้าดิฉันว่างพี่น้องจ๋า อันนี้แหมพี่น้อง อย่าเว้าหยังหลายพี่น้อง เมื่อย เมื่อยทำการทำงานพี่น้องจ๋า บ่ต้องเว้าหยังหลายพี่น้อง อันต่ออีกแน่กันนะหน่อยหนึ่ง <laughs> มันบ่ทันหาหม่องลงบ่ทันพ้อเนาะ มันหาหม่องลงบ่ทันพ้อก็เอาอีกกันจักบาทจังซี้พี่น้องจ๋า อันข่อยน่ะเฮ็ดอันนี้มาดนคักแล้วเด้พี่น้อง บ่ไปไสมาไสจักเทื่อพี่น้องจ๋า กะซ่าง กะซ่าง กะซ่างข่อยพี่น้อง ก็แล้วแต่ข่อยเถอะเนาะ เฮ็ดไปจังซี้ล่ะพี่น้อง ยามใดก็ยามนั้นล่ะวะ ข่อยคิดจังซี้ล่ะเด้บาดนี้ ไปนำเพิ่นหลายบ่ได้พี่น้อง เพิ่นปิวแว่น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 ออกสู่มื้อพี่น้องจ๋า กะซ่างกะซ่างพี่น้อง ไปเรื่อยๆจังซี้ล่ะพี่น้อง ข่อยม่วนอย่างเดียวข่อย ยามใดก็ยามนั้น พ้อกันพุ้นละ จุดหมายปลายทางซุปตาร์ <laughs> มโนอีกแล้วพี่น้อง เจ้าฟ้าวเจ้าย่างก่อนข่อยโลด ข่อยบ่ ข่อยสิลำอยู่นี่ล่ะ ข่อยสิฟ้อนหาวเด้งอยู่นี่แหล้ว ข่อยไปเรื่อยๆ หมู่เขามาทีหลังเขาไปฮอดไสแล้วพี่น้อง กะซ่างกะซ่างเขา เขาฟ้าวเขาย่างก่อน ข่อยบ่ฟ้าว ข่อยบ่ฟ้าว ข่อยม่วนอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> อย่าว่าอย่าถืออย่าซากันเด้อพี่น้องจ๋า อันดิฉันก็เป็นจังซี่ล่ะ เอา ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มากินอันนี้ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเด้มื้อนี้พี่น้อง บื้ย อ่อนซ้อนกันทั้งใหญ่ทั้งยาว พี่น้องจ๋า มากินนำกันพี่น้อง พี่ บือเจ้าเห็นบ่พี่น้อง มันไส้กรอกวุ้นเส้น ข่อยบ่เอารสเผ็ดเด้พี่น้อง รสกะเพราข่อยก็บ่เอา ข่อยเอาวุ้นเส้น ข่อยบอกว่าพี่จ๋าอย่าหั่นนะ <laughs> อ่อนซ้อนเด้พี่จ๋าว่าซั่น เอ้ย บ่เบิ่งหนังหน้าเจ้าของพี่น้อง กันติแหละจ้ะ บ่ให้เขาหั่นเหลว มันบ่แซ่บพี่น้องจ๋า ข่อยบอกว่าเอาแบบจังซี่เลย มันถนัด <laughs> พี่น้อง จัดโลดพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง มากินวุ้นเส้น ไส้กรอกวุ้นเส้นพี่น้องจ๋า จัดลงไปโลดพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ